สวัสดีค่ะ ตอนนี้แฟนๆของน้องลิสเองก็คงไม่มีอะไรมากกว่าการรอลุ้นนะคะ ว่าน้องจะเข้าร่วมงานแฟชั่นวีคกับทาง Celine ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้ไหม เพราะว่าอย่างที่เรารู้ๆกันดีอยู่ทุกคนนั่นแหละค่ะ ว่าเราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อใกล้ถึงวันงานแบบกระชั้นชิดสุดๆแล้วนะ ก็ลุ้นตลอดนะคะ ลุ้นกันทุกครั้งเลยแหละสำหรับแฟนคลับของน้องลิซ่า แต่ว่างานวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้คือมันเริ่มมีเสียงแตกนะคะ จากแฟนๆทางโซเชียลอยู่หลากหลายฝ่ายเลยค่ะทุกคน แอดมินต้องใช้คำว่าก็ไปส่องความคิดเห็นแฟนคลับน้องลิสมานะ แล้วก็เริ่มมีแฟนๆบางส่วนเบื่อหน่ายค่ะกับสไตล์แล้วก็ความติสของคุณพ่อเอดี้กันไปบ้างแล้ว ก็คือถ้าเราสังเกตกันดีๆที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงโควิดจนถึงสถานการณ์ที่ดีขึ้นตอนนี้เนี่ยคือแบรนด์ Celine เขามีความติสนะทุกคนที่แตกต่างจากแบรนด์อื่นๆจริงๆ ส่วนหนึ่งก็คือไม่ค่อยไปร่วมสัปดาห์แฟชั่นวีคนะคะ เหมือนกับแบรนด์ใหญ่ในเครือ แอล วี เอ็ม เอช หรือว่าแบรนด์อื่นๆนะก็จากบทความใน Fashion Network เอง เขาได้พูดถึงงานเมื่อปลายปีที่แล้วของ Celine เอาไว้ด้วยนะคะ ว่าสำหรับ Collection Woman Winter ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าใครยังไม่ติดตาม เดี๋ยวแอดมินเล่าคร่าวๆให้ฟังแล้วกันเนาะ คือ Celine นะคะ เขาก็ตัดสินใจไม่เข้าร่วมงานสัปดาห์ Fashion Week นะ สำหรับ Collection Woman Winter โดยคุณพ่อเอดี้ค่ะ เขาได้วางแผนที่จะบินไป แอล เอ เพื่อเปิดตัว Collection ฤดูหนาวในวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมา ณ ที่นั่น เพราะว่า Celine เนี่ยมีแผนที่แตกต่างกันสำหรับแฟชั่นเสื้อผ้าของผู้หญิง แล้วก็ย้ำกับสื่ออีกรอบนะคะว่าแฟชั่นโชว์ของผู้หญิงในเดือนมีนาก็จะไม่มีนะ ซึ่งวันที่ แปด ที่ผ่านมาค่ะ น้องเราก็ไม่ได้ไปเข้าร่วมงานด้วย เพราะว่าตอนนั้นน้องลิสติด Born Pink World Tour นะคะในยุโรป ก็ไปไม่ได้แน่นอน เพราะว่าตอนนั้นก็ขึ้นแสดงที่เมืองโคโลนอยู่ ซึ่งงานวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นี่แหละค่ะ ก็เป็นการนำเสนอคอลเลกชันผู้ชายนะ โดยจะจัดขึ้นที่ปารีสค่ะ ในสถานที่ที่ซึ่งเขาจะไม่เปิดเผยเป็นสาธารณะ ก็คือเป็นงานแบบ private นั่นเอง แต่ว่าแฟนๆจะสืบทราบ แล้วก็สามารถไปรอเจอ จี บี เอ หน้างานได้ไหม อันนี้แอดมินก็ไม่ทราบนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ คือมันก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีไงว่าน้องของเราจะไปเข้าร่วมงานนี้ด้วยหรือเปล่า แต่ที่แฟนๆเขาไม่ค่อยโอเคกัน ก็เพราะว่าคือ Celine จัดงานอะไรก็ไม่ถามใจ จี บี เอ ของแบรนด์ตัวเองเลยนะคะ ว่าว่างไหมช่วงนั้นช่วงนี้ อย่าง แปด ธันวาที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นคอลเลกชันผู้หญิงด้วยนะ แต่ว่า จี บี เอ ของแบรนด์เองซึ่งเป็นผู้หญิงคนเดียวก็ไม่ได้ไปเข้าร่วม อีกอย่างก็คือหลายคนเขาก็เริ่มรำคาญค่ะ เพราะว่าจัดงานอะไรก็ไม่พร้อมชาวบ้านชาวช่องเขา แล้วก็เหมือนชิลๆมากว่าถ้าไม่มี จี บี เอ เนี่ยก็ไม่เป็นไรอะไรประมาณเนี้ย ทุกวันนี้หลายคนก็ยังตั้งคำถามนะคะว่าสรุปลิซ่ากับแคมเปญระดับโลกเนี่ย มีแคมเปญไหนบ้างนอกจากน้ำหอม คือเหมือนให้ลิซ่าถ่ายรูปขายของเยอะมากในเวยป๋อนะคะ แล้วก็มีรูปใหม่ๆลงเว่ยทุกวัน แต่แทบจะไม่มีงานระดับโลกจากแบรนด์นี้เลย แถมงานแฟชั่นวีคก็นานๆมาที แล้วก็ล่าสุดก็ยังจัดเป็น private ไปอีก อะไรจะติสขนาดนั้น บางคนก็มองว่าเอดี้เขาไม่ได้รักลิซ่าขนาดนั้นหรอก เขาหวังแค่ยอดขายจากฝั่งเอเชีย คือทุกวันนี้เหมือนแต่งตั้งมาเฉยๆนะ บทบาทหน้าที่ก็แทบไม่ค่อยมี งานก็ไม่ค่อยได้ไปออก ก็รอมาจะสามปีแล้ว สายป่านที่เอดี้ให้น้องก็น่าจะเปื่อยไปหมดแล้วแหละ งานหลักของ จี บี เอ คือการถ่ายภาพแล้วก็โพสต์ลงเหวยป๋อ เพื่อทำยอดขายให้กับแบรนด์ ถ้าแต่งตั้งให้น้องเป็น brand am ของเอเชียแต่แรก ก็จะไม่ว่าเลยนะ เพราะว่างานมันวนอยู่แค่นี้จริงๆ แต่นี่เป็นถึง จี บี เอ แล้วไหนล่ะแคมเปญระดับโลกกับทาง Celine บางคนก็ตั้งคำถามนะคะว่าเมื่อไหร่ลิซ่าจะหมดสัญญากับทาง Celine นะ พอเริ่มอยากให้น้องไปผูกกับแบรนด์อื่นบ้างแล้ว บางคนก็บอกว่าไม่แปลกเลยที่เมลิซ่าจะเริ่มนอย Celine เพราะว่าสิ่งที่แบรนด์ทำกับลิซ่าคือเหมือนไม่ใช่ จี บี เอ ป้ายบิลบอร์ดใหญ่ๆก็แทบไม่ค่อยมี ให้น้องลงแต่ภาพขายของต่างจากแบรนด์บุลการีมากๆ เรื่องออกงานแฟชั่นก็เงียบเหงาสุด แล้วในบรรดาสี่สาวตั้งแต่เป็น จี บี เอ มา ลิซ่าได้ไปออกงานกี่ครั้งเอง นับนิ้วได้เลย อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ไม่ได้มีแต่ Blink ไทยหรือว่า Lily ไทยเท่านั้นนะคะทุกคนที่พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ คือทาง Blink Inter เองเขาก็มีความผิดหวังในเรื่องนี้เหมือนกันนะ บางคนก็บอกว่าถ้ายังอยู่กับแบรนด์ C เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากมากที่พวกเราต้องการเห็นลิซ่าใน Paris Fashion Week คือแบรนด์อื่นๆเขาโปรโมทสาวๆดีมาก แต่ดูเหมือนแบรนด์ C เองจะมองแค่ใช้ผลประโยชน์จากลิซ่าเท่านั้น บางคนก็มองว่าดูเหมือนว่าจะมีแค่จิวเวลรี่แบรนด์ที่ลิซ่าถืออยู่เท่านั้นแหละ ที่ดูแลลิซ่าดีมาก แต่ก็มีอีกเสียงนะคะจากอีกฝั่งหนึ่งที่มองว่าก็เอดี้เขาโปรโมทตามสไตล์ของเขา คือถ้าศิลปินเราโอเคเราก็ไม่ควรไปก้าวก่ายไหม เข้าใจแหละว่าอยากปกป้อง แต่ก็อยากให้อยู่ในขอบเขตกันด้วย สำหรับเราก็ขอพูดอีกครั้งว่าลิซ่าเลือกเอดี้แล้วก็เลือก Celine นั่นหมายถึงว่าแฟนๆก็ต้องยอมรับเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ส่วนอีกฝ่ายก็มองค่ะว่าส่วนตัวเรามองว่าเขาติส เขามี plan ของเขาซึ่งมันไม่แปลก เพราะว่าเวลาลูกสาวเราออกงานแต่ละครั้ง เขาก็ให้ซีนลูกสาวเราเต็มที่นะ แต่จริงๆมันติดที่ค่ายก็ดูจากผลงานต่างๆสิ ส่วนตัวเรามองว่าอยู่ Celine Lisa ก็ได้ connection เยอะมากนะ จากทั้ง ซี อี โอ หรือว่าคนในวงการแฟชั่น อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะและนี่ก็เป็นการ discuss กันนะคะ ระหว่างแฟนคลับของน้องโดยตรง คือมันไม่มีใครถูกใครผิดหรอก มันเป็นแค่ความคิดเห็นนะทุกคน แล้วก็ยังไงแอดมินย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าตอนนี้มันยังไม่มีการ confirm นะ ว่าน้องของเราจะไปร่วมงานในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้ไหม แต่ว่าเนื่องจากว่าเดือนนี้มันไม่มีตาราง World Tour ด้วยไง ก็คิดว่าถ้าน้องไม่ได้ติดอะไรอะค่ะ น้องน่าจะได้บินไปร่วมงานกับทาง Celine ที่นู่น ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับแบรนด์ Celine ในตอนนี้ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์นะคะ เพื่อพูดคุยกันด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ